นะครับ ครูขอกลับมาสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คันนี้เป็นรถ Honda Wave 110 Carburetor นะครับ จากที่มามีปัญหาคืออะไรครับ กินหัวเทียน ควันดำควันไหลอะไรเนี่ยนะครับ ก็ณวันนี้วันศุกร์ที่ 12 นะครับ ลูกศิษย์เขาก็แก้ไขปัญหาเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ทีนี้ครูก็จะมาให้ความรู้ตรงนี้ถือเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรถเวฟ110คาบูตัวนี้เนี่ยนะครับนะตอนที่มาทีแรกเนี่ย มันมีท่อนี้มาหนึ่งท่อ ซึ่งถ้าเกิดติดตามชมคลิปครูมาเนี่ยคือครูก็จะบอกว่าท่อเนี่ยมันคือท่ออากาศวงจรเดินเบา ซึ่งในรถคันนี้ไม่มีการใส่ไส้กรองอากาศมา คือปล่อยมาโดเดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วปลายท่อเนี่ยก็คือจะสวมเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ตรงจุดนี้นะครับ ที่นิ้วครูชี้อยู่ นะ ในวงจรเดินเบาอากาศจะเข้าตรงนี้นะครับ ในคาร์บูเรเตอร์ของรถคันนี้นะอากาศไม่ได้เข้าทางด้านหน้านะครับ เพราะทางด้านหน้าเนี่ยผู้ผลิตเขาเอาทองเหลืองกลึงและอุดเอาไว้ ดังนั้นในรอบเดินเบาอากาศจะเข้าทางตรงนี้ ทีเนี้ยตรงเนี้ยถ้ามันเป็นรถที่มันสมบูรณ์เนี่ยมันจะต้องมีไส้กรองอากาศตัวขาวๆอยู่ แต่ก่อนหน้าเนี่ยเหมือนที่ครูบอกอ่ะคือช่างบางคนไม่ได้รู้จริงไม่ได้รู้ประโยชน์ เห็นอะไรมันเกะกะกูก็ทำไมครับ ถอดแล้วทิ้ง ก็เท่ากับว่ารถคันนี้มีท่อสวมอยู่ตรงนี้กับปลายตรงนี้ปล่อยโดเด ขี้ฝุ่นขี้ผง ตัวแมลง น้ำฝนน้ำล้างรถก็จะทำไมครับ เข้าไปที่คาร์บูเรเตอร์ได้ณวันที่ทำรถเสร็จติดได้เดินเบาได้เร่งได้ควันขาวควันดำไม่มีเหลือแล้วนะครับ ครูก็บอกลูกศิษย์ครู ว่าถ้าเจ้าของเขาพอใจกับสายเส้นนี้ ครูก็ต้องพอใจด้วย เพราะครูไปบังคับให้เปลี่ยนไม่ได้ แต่เนื่องจากลูกศิษย์ที่เขาเรียนกับครูไปคือเขาเรียนจบไปแล้ว เขาก็รู้แล้วว่าในรถคันนี้มันมีวงจรเดินเบาอยู่ มันมีอุปกรณ์ส่วนควบอะไร มันมีประโยชน์ยังไง ก็คงไปคุยกับทางเจ้าของรถ เจ้าของรถก็เลยเซ็นอนุมัติให้ทำไมครับ ซื้อเปลี่ยนอุปกรณ์ทำตรงนี้ให้มันสมบูรณ์ ท่อนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ คุณตัดทิ้งไปเลย ทีนี้ถ้าจะทำให้ตรงนี้กลับมาสมบูรณ์ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูอธิบายดังนี้นะครับหนึ่งจะต้องมีท่อยางสองเส้น แต่ท่อยางสองเส้นนี่คือคนละทรงนะ ราคาแท้เบิกศูนย์เส้นละ60 บาท 2เส้นเป็นเงิน120เสร็จแล้วแต่ละเส้นของท่อยางจะมีเข็มขัดหัวท้าย มีท่อ2ท่อต้องใช้เข็มขัด4ตัว คุณคิดไปเลยนะฮะเข็มขัดตัวละ15บาท นะ คิดไปก่อนนะ60เมื่อกี้120ใช่ป่ะฮะนี่60เป็น180แล้วไส้กรองตัวเนี้ยตัวละประมาณ135บาทคิดไป150ก่อน เท่าไหร่ครับ330ใช่ป่ะฮะ ตัวเดียวไส้กรองอากาศมีตัวเดียว150กับ180 330 330แล้วถ้าเกิดจะให้มันสมบูรณ์เนี่ยไอ้ไส้กรองตัวเนี้ยมันจะมียางรัด คล้ายๆยางที่หนีบตัว flasher ไฟเลี้ยวรีเลย์ไฟเลี้ยวหนีบกล่อง CI ประมาณอย่างนั้นน่ะแต่เนี่ยเราไม่ได้เบิกยางมาให้พี่ปุ้ยกับโยธินก็เลยเอา cable tie หรือหนวดกุ้งทำไมครับลูดปืด ทีนี้ครูคิดไปเองนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเบิกยางนี้มาอีก20ก็จะเป็น350บาท ของมันอยู่ของมันดีๆใช่ป่ะครับ ถ้าไส้กรองตัวนี้สกปรกเอาถอดมาเป่าทำความสะอาดได้ที่ครูชี้เนี่ยเดี๋ยวครูพาไปดูฝั่งนู้นด้วย ถ้าใช้มานานมันสกปรกเป่าแล้วมันไม่หายมันสกปรกเยอะก็เปลี่ยนคุณก็เสียแค่135บาท ถูกไหมฮะ แต่นี่คือคุณไปเข้าร้านครูขออนุญาตพูดไม่สุภาพคือกูไม่รู้หรอกนี่คือวงจรหาเหวอะไรใช่ป่ะครับแม่งท่ออะไรคือกูไม่รู้ครับพอกูไม่รู้ปุ๊บกูทำไมเลยครับถอดทิ้งถอดทิ้ง พอถอดทิ้งไปปุ๊บมันไม่มีกองดักขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นก็เข้าคาบูคาบูคุณสกปรก น้ำเข้ารถของคุณทำไมครับวูบสะดุดดับแล้วคุณก็มาล้างคาบูแก้ปัญหาโน่นนี่นั่นมันก็ไม่จบ เข้าร้านผิดปัญหาตามมาอีกเยอะ นะ อ่ะทีนี้มาดูนะครับมันต่อยังไง เราเอาที่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ อากาศนี่นะฮะที่เขาสวมไว้นี่เห็นไหมครับนี่มันจะต่อครูเอาจากเวฟ110ตัวนี้นะ เพราะเดี๋ยวคุณชอบมาถามครูว่ารุ่นอื่นต่อเหมือนกันหรือเปล่า เอาจากคันนี้นี่เห็นไหมครับนี่ด้านหลังหม้อกรองเรือนหม้อกรองนี่จะมีท่อยางนะนี่เขาใส่เข็มขัดเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ นะเดี๋ยวท่านไม่เห็นนะครูขยับกล้องให้นี่นะ ที่ครูชี้นี่นะนี่เขาใส่ท่อยางสวมเข้าตรงนี้มีเข็มขัดหรือคลิปรัดอยู่นะโอเคนะ จากนั้นในท่อยางอันเนี้ยปึ๊บจะวิ่งมานี่ตามที่นิ้วครูชี้ปึ๊บแล้วสวมเข้ากับอะไรครับไส้กรอง นะแล้วไส้กรองมันจะมีทิศทางการไหลนะครับทิศทางการดูด อากาศจะวิ่งผ่านไส้กรอง แล้วไปโผล่อีกฝั่งนึงรบกวนโจหน่อยครับ อีกฝั่งหนึ่งนะนี่นะครับอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้อากาศมันดูดมาจากหม้อกรองใช่ไหมครับโฟมาหรือไหลมาเสร็จปุ๊บนี่เห็นไหมครับนี่มาตรงนี้ เห็นป่ะมีเข็มขัดรัดอีกใช่ป่ะครับปั๊บนี่สวมปุ๊บโค้งกลับแล้วตรงหม้อกรองเนี่ยมันจะมีเดือยอ่ะมีขาโผล่มาเพื่อทำไมครับล็อกสายแต่เนี่ยคือคงจะโดนหักไปแล้ว ปกติจะมีเดือยโผล่มาอยู่ล็อกสายอันนี้โค้งมาฟื้บแล้ววนกลับไปฝั่งขวาของรถอ่ะ พอวนกลับมาฝั่งขวาของรถนี่เห็นไหมครับไอ้ท่อเมื่อตะกี้นี้ป๊าบนี่เข้าตรงนี้ใช่เปล่าซึบ นี่ ไส้กรองอากาศวงจรเดินเบา แล้วก่อนหน้านี้ กรองไม่มี ไอ้ท่อนี้ไม่มีเนี่ยเหลือแต่ท่อเนี่ยโดเดมาอย่างเงี้ยเนี่ยท่านผู้ชมก็ดูได้เห็นอะไรไหมเนี่ย ข้างในมีแต่ขี้ดินขี้ฝุ่น ถึงได้บอกว่า เราไปซ่อมรถแล้วเจอช่างที่รู้ไม่จริงใช่ป่ะครับเกะกะอะไรไม่รู้คือกูทำไมหมดครับถอดอีกหน่อยแม่งก็ถอดคอยทิ้งไปด้วยบอกคอยเกะกะ ใช่ป่ะครับ อะไรนะคาร์บูเรเตอร์เกะกะถอดอีก อันนี้ไม่ได้พูดแซะใครนะครับใช่ป่ะครับ คือคุณเป็นช่างอ่ะคุณควรต้องเรียนรู้ว่ามันคือตัวอะไรมันทำหน้าที่อะไร ถ้าไปถอดของเขาทิ้งแล้วมันจะเกิดอะไรใช่ป่ะฮะคุณบอกว่าผมถอดทิ้งออกหมดเลยแล้วคุณก็เอายางเส้นนี้เอาเม็ดลูกปืนมาอุด พออุดปุ๊บเครื่องยนต์มันติดแต่มันเดินเบาไม่ได้มันดับ ก็นี่ไงผมอุดแล้วไงน้ำก็ไม่เข้าขี้ฝุ่นก็ไม่เข้าแต่เบาดับ ก็เป็นนะว่ารถคันนี้จบแบบ happy ending ไปนะครับเดี๋ยวกูติดเครื่องให้ดูหนึ่งรอบ on ส่วนสายไฟนี่เจ้าของเขายังไม่อนุมัติซ่อมนะ ติดเครื่อง เนี่ย ทีเดียวติด เดินเบาได้ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีควันดำไม่มีควันขาวเพราะว่าของเก่าเนี่ยมันคือเขม่าค้างท่อเนื่องจากก่อนหน้านี้ไอ้ลิ้นปีกผีเสื้อโช้คมันค้างมานานนะครับ แล้วรถคันนี้ตอนรื้อลูกสูบออกมาก็จะมีแหวนติดตายนะลูกศิษย์เขาก็ล้างทำความสะอาดแหวนมันก็ขยับใช่ไหมครับ สามารถสร้างแรงอัดกวาดน้ำมันเครื่องได้ดีขึ้น อีกหนึ่งที่นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ